พระบรมสารีริกธาตุเป็นธาตุพิเศษอันเกิดจากพระวรกายของพระพุทธเจ้า ผู้ทรงประกอบด้วยพระมหากรุณาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระปัญญาธิคุณ ภายหลังการเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระบรมสารีริกธาตุจึงเป็นสิ่งมีคุณค่ายิ่งกว่าปูชนียวัตถุอื่นใดในโลก พุทธศาสนิกชนจึงมีความศรัทธาบูชาองค์พระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุของพระอรหันตสาวก เพราะเป็นสัญลักษณ์แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แห่งการดำรงอยู่ของพระพุทธศาสนา
พระบรมสารีริกธาตุที่เกิดขึ้นนั่นแหละที่แผ่กระจายไปตามแว่นแคว้นตามเมืองต่างๆ ตั้งแต่ชมพูทวีปไปจนถึงลังกาทวีปมาจนถึงสุวรรณภูมิ ก็มีพัฒนาการ การเกิดขึ้นการดำรงอยู่และก็การ เคลื่อนย้ายพระบรมสารีริกธาตุ เพราะพระบรมสารีริกธาตุเราก็ถือว่า เป็นสัญลักษณ์แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อมีปีติมีศรัทธาปสาทะเกิดขึ้นแล้ว การน้อมนำใจให้เข้าถึงพระธรรมของพระพุทธองค์ก็เป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นอิทธิพลของพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย ประดิษฐานอยู่ณที่ตรงไหนก็ทำให้สถานที่แห่งนั้นมีความเจริญรุ่งเรือง
ชาวศรีลังกาชอบไหว้พระบรมสารีริกธาตุเจดีย์กับต้นโบผูกพันกันกับชาวลังกามากมายโยหลังจากมาถึงหน้าประตูเราก็นึกถึงว่า บริเวณนี้ของบริเวณของพระพุทธเจ้า หลังจากเข้าวัด สถานที่แรกเราไปก็คือเจดีย์ แล้วก็ไหว้เจดีย์พระทักษิณ3รอบ
When we see the relics of the Buddha, so when we pay respect to them, we should remind ourselves, and it gives us blessing to know the real of our life.
ในฐานะที่เป็นชาวพุทธ ควรที่จะนอบน้อมควรที่จะสักการะควรที่จะบูชา คำว่านอบน้อมสักการะบูชานั้นก็หนึ่งอามิสบูชาก็คืออาจจะสร้าง วิหารถวายเป็นพุทธบูชาหรือจะเอาข้าวน้ำถวายเป็นพุทธบูชาเอาเครื่องนุ่งห่มถวายเป็นพุทธบูชานำหยูกยาเภสัชถวายเป็นพุทธบูชานั่นเป็นส่วนของอามิส ส่วนธรรมะก็คือศรัทธาธรรมะก็คือความเพียรคือสติสมาธิโดยเฉพาะปัญญาที่จะพัฒนาทำให้ศีลสมาธิปัญญาเกิดขึ้นเพื่อทำกิเลสให้นิพพาน เพื่อจะเข้าถึงการดับขันธปรินิพพานตามแบบอย่างที่พระเจ้าทรงทำถ้าในกรณีอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเข้าถึงพระรัตนตรัยอย่างแท้จริง